ไม่มีทางที่นาฬิกาจะหมุนเธอคืนมา ไม่มีเวลาให้ฉันได้เตรียมใจถ้าเธอเลือกจะไป อย่างน้อยก็บอกกันสักครั้งเธอไม่ทันได้ฟังแต่ฉันร้องก็คงไม่ทัน มันคงไม่สำคัญกับเธอใช่ไหม ให้ฉันแลกกับอะไรแค่ขอเพียงเธอไม่ไป แม้ว่าต้องทำยังไงฉันพร้อมจะยอมทุกทางต้องเสียน้ำตาอีกกี่ครั้งอ้อนวอนภาวนาแค่เพียงขอให้เธอคืนมาฉันยอมทุกทางโอ้ ฉันยอม ทุกทาง
ตัวผมไม่ใช่นักรบอันที่จริงผมคือนักรักผมไม่ชอบวางแผนการรบและที่ผมถนัดสุดคือวางแผนการรักทั้งที่รู้มันเป็นไปไม่ได้แต่ผมก็จะสู้ให้มันสุดใจเพื่อให้คงหัวใจเธอไว้ต่อให้ผมต้องตายในสนามรบผมก็ยอม ผมก็ยอม ผมก็ยอม ถึงผมรบร้อยครั้งผมจะแพ้ร้อยครั้งแต่ต้องมีสักวันที่ตัวนั้นจะต้องชนะอาจจะพันที่ร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสามแล้วต้องรบกับใครอีกกี่พันครั้งจากผลของการได้ชัยชนะคือการได้เธอคืนกลับมารักกันอีกครั้งฉันยอม
ฉันที่เตรียมใจถ้าเธอเลือกจะไป อย่างน้อยก็บอกกันสักครั้งเธอไม่ทันได้ฟังแต่ฉันร้องก็คงไม่ทัน
Hello น้ำตาล
คงไม่สำคัญกับเธอใช่ไหม ฉันและกับอะไรแค่ขอเพียงเธอไม่ไป แม้ว่าต้องทำยังไงฉันพร้อมจะยอมทุกทางต้องเสียน้ำตาอีกกี่ครั้งอ้อนวอนภาวนาแค่เพียงขอให้เธอคืนมาฉันยอมทุกทางทุกทาง ฉันยอม ทุกทาง ให้ฉันแลกกับอะไรแค่ขอเพียงเธอไม่ไป แม้ว่าต้องทำยังไงฉันพร้อมจะยอมทุกทางต้องเสียน้ำตาอีกกี่ครั้งอ้อนวอนภาวนาแค่เพียงขอให้เธอคืนมา ทุกทาง ฉันยอม ทุกทา
หล่อว่ะ ชิเมะจะได้
อืม ครับผมนี่เห่า
อย่าเล่นๆไปนะครับผมต้องบอกว่าน้องๆผมเนี่ยถือว่าเป็นครูได้เลยเขามีผมเองวันนี้มีทั้งครูทั้งภาษาจีนแล้วก็ครูภาษา
อืม รัสเซีย
รัสเซีย
yeah
สวัสดีอะไรนะรัสเซีย
Привет.
Привет
ปรีเวีย
อืม
อะไรมั่วขอโทษด้วยนะครับพวกนี้มันติดตลกปรีเวียเฮ้ย สาวน้อย น้องจีน่าครับ หน้าผมเนี่ยออกมามันก็ซึ้งแล้ว ยิ่งหน้าน้องๆผมเนี่ย ซึ้ง จำไรอยู่ครับจีน่า เฮ้ยเดี๋ยวนี้นะเว้ยเราไปหาสาว วันนี้ผมจะไปหา สาว
สาว
ทั่วโลกเลย เอาเท่าที่ไปได้แล้วก็สิ่งที่เราไปนะครับเราต้องเก๊กหล่อนะครับ เราจะไม่ตลกใส่เขา
ผมขอคนรัสเซียครับ
Russia
รัสเซีย
เสื้อ ขอคนจีน
เฮ้ยผมชอบอ่ะกูว่าเราเต้นแบบเมื่อกี้แล้วเราเท่เราก็เต้นแบบให้สาวเมื่อกี้ดู
ได้
สาวไหน ผมไม่ตลกนะเพื่อนผมขอจริงจังนะใครอย่ามาล้อผมนะคือผมไปผมจะเต้นเบรกแดนแบบที่ผมเต้นกัน
อืม
ไปเว้ย
ไปกัน
Let's go.
ก็ถามว่าวงอะไร
ตะ แตว
ฟังดูหน่อยเผื่อกูเจอสาวรัสเซียจริงสวัสดี
Привет.
Привет Привет
เออ ถ้าเจอคนจีนล่ะ
อะไรนะ
เจียเห่า
你好
อืม
你好 Привет My name is Charlie 이름이 뭐예요?
มาในเมื่อมันคือภาษาอะไรครับ
Germany
อื
German.
ม ขอบคุณครับดังเขิน
Danke Привет My name is Charlie 이름이 뭐예요? Danke Guten Nacht
อืม
Guten Abend 站起来坐下谢谢老师你好吗แค่นี้สาวก็ ตื่นเต้นแล้ว
อืม
Good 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 night
เขาบอกว่าเสียเสียเราซื้อไม่ใช่แล้วพี่
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
เอาตอนกูเรียน
ฝันดี Good night in Russia.
In Russia
Спокойной ночи.
โอเคช้าๆได้ไหม
Спокойной ночи.
Спокойно спокойно
Спокойной ночи.
спокойно
No, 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 Charlie. Спокойной
спокойно
ночи.
ночь ночь
Yes.
спокойно ночь ดูหล่อขึ้นมาทันทีป่ะปลดกระดุมเม็ดหนึ่งเผื่อสาวจะ
Yeah.
Спокойно
Спокойной ночи.
спокойно ночь
Спокой.
спокойно.